โอเคครับสวัสดีครับพี่ก็อยู่ช่อง The Penguin World ครับวันนี้จะมาสอนฟาร์มโหมด Nightmare นะครับ โอเค อ่าแล้วก็เพื่อไม่ให้อ่าเสียเวลาก็อันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เข้าดูเลย ครับ โอเคโหมดที่เราใช้ฟาร์ม Nightmare นะ ใช้แค่สองตัวจะไปคริสต์มาส ที่หมดไปแล้ว แล้วคนก็ไปหาถิ่นฐานแรกอะไรกันเอาล่ะ เริ่มมาก็เปิดตัวสคริปต์ไปเลย รอรอเว็บสอนแล้วก็วางดีเจตรงนี้ โอเคพอวางแล้วเราก็วางเลย แล้วก็มารอวางซานต้าทีวีตรงนี้ อ่ามา เออวางไปตัวหนึ่งแล้วก็รอวางอีกตัวหนึ่ง ตรงประมาณ ตรงนี้ สคริปต์เสร็จปาก อ่าฮะ แล้วเสร็จแล้วก็เราอัปเกรดในตัวนี้ เดี๋ยวจะวางก่อนก็ได้หนูอัปเกรดก่อนดีกว่า มันจะขัดหูขัดตาไงถ้าเกิดวางก่อนแล้วค่อยอัปเกรดมันจะไอตัวนี้มันจะไป stun ได้ไงแต่ว่าไม่ยังไงไอตัวนี้ก็ตายดีเพราะฉะนั้นอัปเกรดก่อน มาผมเพราะว่ามันขัดหูขัดตา <laughs> นะคะโอเคแล้วก็รอมาวาง วางเสร็จอย่าเพิ่งไปอัพอะไรมั้งเอ้ยอัพอัพ เดี๋ยวมันจะได้เงินมาสักประมาณ หกร้อย ได้เงินมาสักประมาณหกร้อยใช่แล้วก็อัปเกรดไปให้หมดเลย อ่าอย่างก็รออัปเกรดอันนี้พอมา skip ปุ๊บอัปเกรดปั๊บ รอแป๊บรอแป๊บ มันจะกด skip ได้ประมาณเนี่ยบอสทะเลจะมาประมาณนี้แล้วก็กด ปึ๊บ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันก็จะตาย อาจารย์ทุกคนก็อย่าเพิ่งไปอัพฟาร์มอีกรออัพอีกขั้นหนึ่งขั้นสี่เพราะเดี๋ยวตัวตำรวจจะมาเดี๋ยวมันจะหลุด ถ้าเกิดอัพทันจะไม่หลุด เร็วๆเออแล้วก็อัปเกรด เนี่ย ทีเนี้ยเดี๋ยวตำรวจก็ตายทุกคนโอเค จากนั้นเสร็จแล้วก็มาอัปเกรดไอ้พวกตัวฟาร์มให้หมดให้กลายเป็นเวลสามให้หมดอัพทีละตัวนะ โอเค บัสซอมาเออผมลืมบอกเวลาอัพอัพตัวแรกที่ผมอัพก่อนด้วยนะไอตัวตรงนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโดนบัสซอ stun ดีบัสซอจะ stun ตรงท้ายสุดตรงนี้ แล้วก็อัปเกรดขั้นหนึ่ง อ่าให้เป็นสีทุกตัว ไล่เรียไป เห็นไหมว่าบัสซอแบบ stun นานมาก โอเค โอเคพออ่าเรื่องสี่ปุ๊บก็เราอัปเกรดดีเจให้เต็มเลยเนี่ยทุกคนจะอัปเกรดตัวความต่อก็ได้หรือจะอัปเกรดดีเจให้เต็มเลยก็ได้แต่ผมอัปเกรดดีเจให้เต็มก่อน รอสักนิดนึงเดี๋ยวจะอัปเกรดดีเจให้เต็ม มันก็จะดูโล่งสบายมันจะดูโล่งตาเพราะพวกนี้มันจะหายไป ดีเจเป็นตัวละครที่คนสังเกตไม่หรือ ใช่ไหมเขายอมรับในความโกงของมันสินะ คือมันโกงจริงอะ เนี่ยเออทุกคนเราก็ต้องอัพด้วยเพราะเนี่ยตัวปรสิตมา แต่ปรสิตเขาสิงไอ้พวกนี้ก็ตายอยู่ดีอะก็อัพท่านอยู่ดีแต่ว่า เหมือนเดิมขัดหูขัดตาใช่ ก็มาอัพไอ้พวกซันต้าทีวีให้หมดแล้วอัพตัวแรกตัวนี้เหมือนเดิม เพราะว่ามันอ่า อันนี้ มันโดนระเบิด อันตัวนี้ไม่ค่อยต้องไปสนมัน ตัวกลางไม่ค่อยต้องไปสนมันหรอก โอเค แล้วก็อัปเกรดตัวตรงโอเคอัพไม่ทันก็ไปอัปเกรดตัวอื่น แล้วก็อัปเกรด อัปเกรดให้แรมเลือดเจ็ดให้หมดทุกตัวแต่อัปเกรดทีละตัวนะแบบมันจะคุ้มกว่า อ่าอัปเกรดหนึ่งขั้นสองขั้นทีละตัว โอเค มาวางดีเจเพิ่มตัวที่สอง มันจะวางได้ตัดซักประมาณตัวเจนบายมา ตัวปิดหูปิดตา เราควรวางประมาณนั้น นี่ ตัวที่สองจะวางตัวประมาณตัวปิดหูปิดตามาพอดี นี่ก็เอาให้ตันเลย พวกนี้ก็ ปล่อยไปพวกตัวระเบิด โอเค แล้วก็ คอยอัพเจ้า ตัวซานต้าให้ตันหมดทุกตัว เย่ แล้วก็ ทีนี้ก็ รออัปเกรดไปยาวๆเลย วางเลยอัพให้ตันรัวๆนี่ปาบังโอเค วางตามผมไปเรื่อยๆนะจนครบอ่า สิบสองตัวแล้วเดี๋ยวขายซานต้าให้หมดเลย แล้วก็อึบวาง วางแล้วอัพ แล้วก็ สู่ดีไวด้วยนะ เพราะมันมันจะตายไป ใช่ ยิ่งถ้าเกิดมันมันตายหมดอะนั่นแหละเวฟมันจะ skip เลยทันทีไม่ต้องรอมันอะไรอะไร ทั้งสิ้น เนี่ยเช่นอันเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวนะ up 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 โอเค บางที Mutant Assassin อาจจะเดินไปแทงได้นะ บางทีมันจะหลุดไปตรงนี้ แล้วมันก็เดินไปแทงแต่มันก็ตายอยู่ดี และสูตรของผมคือต้องอัพให้เร็วนะ ช่วงแรกๆอาจจะลำบากหน่อย แต่หลังๆก็จะ เอ เอฟ เค ไปเลย ตั้งแต่ wave สามสิบประมาณสามสิบห้าจนถึง wave ห้าสิบอะ โอเค ประมาณ wave สามสิบก่อนจนถึง wave ห้าสิบ นี่คือปล่อยสบายเลย จะไปนอนทำอะไรก็ได้ ไปนอนทำการบ้านทำอะไรก็ได้ เป็นสูตรที่ผมใช้ในการเอาเงินหกหมื่นที่ผมไปสุ่มมา ใช่ ซึ่งผมก็ไปสุ่มมาแล้วนะ อย่าลืมไปดูด้วย ที่แน่นอนตอนนี้ที่ผมอ่านเนี่ย คลิปนั้นยังไม่ลง เพราะยังไม่ได้ตัด อ่าฮะ แต่เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ตัดแหละ อืม ยังไม่บอกนะว่าคลิป เอ้ย ไม่บอกดีกว่าว่าคลิปนั้นได้ตัวอะไรมาบ้าง ให้ทุกคนไปดูกันเอง ส่วนเรื่องการแจกเนี่ย ยังมีปัญหากับการไลฟ์สด มีปัญหากับ e แอป อืม ไม่อยากบอกชื่อ แอปดาวกระจาย ใช่ มีปัญหากับแอปดาวกระจาย โอเค เอ้ย เดี๋ยว เพลินเพลินเพลิน เกือบจะไปวางอีกที่หนึ่ง โอเค แล้วก็วางตัวนี้ แล้วเราอัพให้ตันเลย แล้วขายซานต้าให้หมด รอแป๊บ จับเลย ผสมกับตัวเลย ไปบี้ เออ โอเค แล้วก็ขายให้หมด ขาย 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 โอเค แล้วทีนี้ก็วางตรงนี้ แล้วก็ตรง ตรงนี้ แล้วก็ตรง ตรงนี้ โอเค ทุกคน มาครบละ เนี่ย อึ้งเวสเอเซมาทุกตัวเสร็จแล้ว โอเค ทีนี้ทุกคนก็ไปทำอะไรก็ได้เลย ไป ผมไปนอนตัดคลิปแล้ว ว้าว คลิปดอง
Chippy chippy chappa chappa ruby ruby lava lava magico mi ruby ruby boo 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 boo. Chippy chippy chappa chappa ruby ruby lava lava magico mi ruby ruby boo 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 boo. Chippy chippy chappa chappa ruby ruby lava lava magico mi ruby ruby boo.
เออมาแล้ว โอเคครับ เอ้ยลืมดูเลย ดีกลับมาตรงพอดี ตอนที่ ใจไอตัว เอ็ม เจ มา ทุกคน นี่ ใช้เวลาแค่สิบหกนาทีนะ แล้วแบบ ได้เงินมา คนที่ไม่มี game pass จะได้มาหกร้อย ใช่ แล้วคือแบบ โอ้โห อืมโอเค อืมโอเคก็มาแบบ เป็นวิธีที่วิธีที่แบบเร็วแบบค่อนข้างเร็วนะ ยิ่งอัดไปแล้วหนึ่งรอบแต่สูตรนั้นมันยังไม่ดีพอไงผมไปคิดสูตรใหม่มาเออ เอ เอฟ เค ได้ตั้งแต่ wave สามเอ็ดสามสิบอันนั้น เอ เอฟ เค ตอน wave สามห้าอันนี้แบบเร็วกว่าเดิมอีก โอเค โอเคครับตอนนี้ก็ถ้าเกิดมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับสวัสดีค่ะตัวไปก่อนครับบายไปนั่งตัดคลิปแล้วคลิปมีอยู่สามคลิป